คินดาอิจิยอดนักสืบ ตอนที่ 4 ร่างทรงมรณะ บทที่ 18 นองเลือด คินดาอิจิโคสุเกะส่องดูรอยนิ้วมือที่ติดอยู่บนด้ามมีดด้วยแสงไฟ อย่างนั้นเองหรือครับ คุณเคียวโกะคิดว่าเป็นรอยนิ้วมือของคุณพ่อ จึงดึงมีดออกจากศพแล้วเอากลับมา เคียวโกะบอกอย่างนั้นครับ แต่พอรู้ว่าคืนนั้นคุณลุงนาโอเอะไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย เคียวโกะจึงรู้ว่ารอยนิ้วมือนี้ไม่ใช่ของคุณลุง แต่เคียวโกะไม่ต้องการให้ฆาตกรคนนี้ถูกจับ ถึงได้ซ่อนมีดสั้นเล่มนี้มาตลอด คินดาอิจิโคสุเกะอยู่ในห้องเสื่อตาตามิ ในเรือนรับรองของโรงแรมกึ่งร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อโซเงสุ ย่านพักอาศัยแถบโอโมริ ซึ่งเขาใช้เป็นสำนักงานและบ้านพักในตัว คินโนสุเกะแวะไปที่นั่นด้วยท่าทางดีอกดีใจอย่างเห็นได้ชัด เพราะเขารู้แน่ชัดแล้วว่าเคียวโกะไม่ใช่ฆาตกรฆ่าคุซิริโกะ และเมฆหมอกน่าหวาดกลัวที่คอยตามรังควานตระกูลทาคิงาวะ ก็ถูกปัดเป่าไปจนหมดสิ้นแล้ว สองสิ่งนี้ถือเป็นความปิติยินดียิ่งใหญ่สำหรับคินโนสุเกะ แต่เขาหารู้ไหมว่าเบื้องหลังเหตุการณ์ดังกล่าว มีใครคนหนึ่งกำลังจะได้รับผลกรรมร้ายแรง เอาล่ะ คุณคินโนสุเกะครับ ผมต้องขอแสดงความยินดีด้วย งั้นคุณเคียวโกะคงยอมแต่งงานแล้วสินะ เรื่องนั้น คินโนสุเกะแก้มแดงเล็กน้อย เคียวโกะบอกอยากให้รอจนคดีนี้คลี่คลาย หรือรู้ตัวฆาตกรที่แท้จริงก่อน ผมเองก็เห็นด้วย เพราะถ้ามีรอยนิ้วมือนี้อีกไม่นานคงจับตัวฆาตกรได้ มนุษย์เราทุกคนล้วนเห็นแก่ตัวด้วยกันทั้งนั้น แม้คินโนสุเกะจะภาวนาให้ฆาตกรรับกรรมที่ก่อขึ้น เพราะเห็นแก่ความสุขของตัวเองก็ตาม แต่คงไม่มีใครกล่าวโทษว่าเขาเป็นคนโหดร้าย เรื่องนั้นมันก็จริง อีกไม่นานคดีคงคลี่คลาย แต่ต่อเมื่อทมงหมดเขี้ยวเล็บแล้วนะ คินดาอิจิระบายยิ้มเศร้าๆ เอาเป็นว่าผมขอเก็บมีดไว้ก่อน ถ้าสมควรต้องส่งตำรวจ ผมจะเป็นคนส่งมันเอง แต่ผมว่าอาจไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้ เอ๊ะ ผมคิดว่าฆาตกรจวนจะเตรียมตัวเข้ามอบตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะลองบอกใบ้ให้ฆาตกรรู้ว่าได้มีดเล่มนี้มาแล้ว คินโนสุเกะสะดุ้งมองหน้าคินดาอิจิก่อนจะถาม คุณทราบตัวฆาตกรแล้วหรือครับ เอาเถอะคุณคินโนสุเกะขอแสดงความยินดีด้วย ผมขออวยพรให้คุณกับคุณเคียวโกะมีความสุขนะครับ คินดาอิจิจับมือคินโนสุเกะแน่น เมื่อส่งชายหนุ่มกลับ เขารีบร้อนเตรียมตัวออกจากห้องเสื่อตาตามิในเรือนรับรองที่โชเงสุทันที ครอบครัวของจิโยคิจิออกเดินทางไปชายฝั่งทะเลอิซึ โคโซไปส่งพวกเขาถึงสถานีโตเกียว แล้วนั่งรถกลับมาที่เซคิงูจิได เขาลงรถเพื่อจะเดินขึ้นเนินต่อเอง จวนจะ3 ทุ่มแล้ว ระยะหลังแม้ท้องฟ้าเริ่มปลอดโปร่งติดต่อกันหลายวัน แต่ดูท่าว่าอากาศจะยังไม่ดีขึ้น เพราะคืนนี้ท้องฟ้าไร้เดือนดาว บริเวณเนินราชันที่ฮารุฮิโกะช่วยพยุงจิโยคิจิเดินขึ้นมาเมื่อเช้านั้นมืดสนิท โคโซมีท่าทางเหนื่อยอ่อน บางครั้งต้องหยุดยืนเพื่อสูดลมหายใจ แล้วค่อยเดินขึ้นเนินอันมืดมิดนั้นต่อไป ความเคลื่อนไหวของโคโซในวันนี้เป็นเหมือนดังรมกด หลังจากตระเวนคืนซองจดหมายลับในกล่องนิรภัยที่ได้มาจากมิซึเอะส่งถึงมือเหยื่อของทมงครบทุกคนแล้ว ตกเย็นเขาก็จัดการแนะนำครอบครัวของจิโยคิจิให้รู้จักกับสามีภรรยาอิวาซากิในสถานที่แห่งหนึ่ง ช่วงเวลากว่า3 ชั่วโมงที่นั่งคุยกัน อิวาซากิกับจิโยคิจิดูเข้ากันได้ดีมาก จนตกลงกันว่าหลังจากจิโยคิจิกลับจากน้ำพุร้อนแล้ว ให้มาเข้าร่วมกลุ่มธุรกิจของอิวาซากิในฐานะที่ปรึกษาได้ทันที ส่วนโอชิเงะกับมิซึเอะต่างจับมือคุยกันอย่างถูกคอทั้งน้ำตา โคโซได้เห็นความสุขของสามีภรรยาสองคู่ รวมทั้งโจตะแล้ว เขารู้สึกพอใจยิ่ง เท่านี้ก็เรียบร้อย เท่านี้ทุกอย่างก็ไปได้สวย เหลือแต่ยามามุระทาเอโกะเท่านั้น โคโซก้มหน้าเดินขึ้นเนินด้วยน้ำตาคลอเบ้า ความเหนื่อยล้าอ่อนระโหยหลังจากบรรลุหน้าที่อันยิ่งใหญ่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ระหว่างทางขึ้นเนินมีโบสถ์เฉพาะระแวกนั้นเท่านั้นที่มืดสนิท เพราะไร้บ้านเรือน มีเงาคนตะคุ่มเดินเนิบๆลงเนินมาทางเขา แต่โคโซไม่ได้เฉลียวใจ ตรงหน้าโบสถ์ขณะโคโซเดินสวนกับอีกฝ่ายนั่นเอง นายคือมัตสึบาระโคโซใช่ไหม อีกฝ่ายทัก อะไรนะ โคโซพันหันกลับไป เขากลับโดนไม้ฟาดอย่างแรงตรงหน้าผาก โอ๊ย แรงฟาดทำให้โคโซอ่อนปวกเปียกล้มทรุดลง อีกฝ่ายกระหน่ำฟาดต่อจากด้านหลัง ราวกับจะให้ทั้งกระดูกและเนื้อของโคโซแหลกเหลว เลือดสดๆกระเด็นเลอะทั่วบริเวณ โคโซไม่คิดร้องขอความช่วยเหลือ ไม่สิ ตอนโดนฟาดครั้งแรก สติของเขาก็หลุดลอยไปครึ่งหนึ่งแล้ว เขายอมปล่อยให้ตัวเองโดนฟาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสุดหวบในที่สุด ดูเหมือนอีกฝ่ายคงต้องการปลิดชีวิตโคโซ เพราะหลังจากโคโซหมดสติก็มิได้ยั้งมือ แต่ยังคงฟาดซ้ำเต็มแรงอย่างเจ็บแขน ไม่นานพอเห็นว่ามีคนกำลังเดินขึ้นเนินมาจึงรีบวิ่งหนีไป คินดาอิจิถือไฟฉายขึ้นเนินมาพบโคโซนอนจมกองเลือดอยู่ อะ แย่แล้ว เขาร้องอุทานในลำคอ มัตสึบาระโคโซ นักเขียนนิยายถูกอันธพาลลอบทำร้าย วันต่อมาหลังเที่ยง ยามามุระทาเอโกะเปิดหนังสือพิมพ์ พบพาดหัวข่าวดังกล่าว ก็ตกตะลึงและหวาดกลัวจนเลือดในกายเย็นเฉียบ สายตาของเธอสอดส่ายอ่านบทความนั้นด้วยความพลันวิตก ได้ความว่าเมื่อคืนราว3 ทุ่ม ขณะโคโซกำลังกลับบ้านเลขที่ XX เมืองเซคิงูจิได ซึ่งเป็นทั้งบ้านพักของซูซูคิทามิโกะและเป็นบ้านพักอีกหลังของเขา โคโซได้ถูกคนร้ายดักซุ่มตีด้วยไม้คล้ายไม้กระบอง แล้วฟาดซ้ำจนตกอยู่ในสภาพเป็นตายเท่ากัน ทาเอโกะอ่านข่าวนั้นแล้วขนลุกทั่วร่าง ท้องเกร็งเขม็งราวกับกลืนก้อนตะกั่ว ตัวสั่นเทาด้วยความหนาวเยือก เธออ่านทวนข้อความที่อ่านตกไปอย่างรีบร้อนซ้ำอีกสองสามรอบ แล้วเดินโซเซเข้าห้องครัวเพื่อดื่มน้ำสองสามแก้ว ทาเอโกะยืนครุ่นคิดสักครู่ ต่อมาพลันฉุกคิดบางอย่างขึ้นได้ จึงออกจากบ้าน เธอวิ่งไปร้านขายอาหารตรงหัวมุม ซึ่งมักไปขอยืมใช้โทรศัพท์อยู่เสมอ เธอพลิกสมุดโทรศัพท์ พบชื่อซูซูคิทามิโกะแล้วรีบหมุนโทรศัพท์ไปทันที ผู้รับสายเป็นหญิงสาว ฮัลโหล ที่นั่นบ้านคุณซูซูคิทามิโกะใช่ไหมคะ ทาเอโกะถามอย่างกระวนกระวาย ค่ะ ใช่ค่ะ คุณคือ เสียงนั้นแหบแห้งยิ่งนัก ถ้าไม่ใช่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณคือคุณนัตสึเมะหรือเปล่า อีกฝ่ายตกตะลึง ค่ะ แล้วคุณเป็นใครคะ ฉันไม่เคยเจอคุณหรอกค่ะ แต่ฉันรู้จักชื่อคุณ ฉันชื่อยามามุระทาเอโกะ อ๋อ คุณนายนั่นเอง น้ำเสียงอีกฝ่ายฟังราวกำลังร้องไห้ ฮัลโหล ฮัลโหล คุณนัตสึเมะ ทำใจดีๆไว้นะคะ คุณโคโซเป็นยังไงบ้าง เขาคงไม่ถึงกับชีวิต ค่ะ ขอโทษค่ะ เรื่องนั้นฉันยังไม่รู้เลย แต่อาการสาหัสมาก แล้วตอนนี้อยู่บ้านหรือคะ เปล่าค่ะ อยู่โรงพยาบาลเทนอุนโด แถวโอโตวะ คุณหมอบอกว่าวันสองวันนี้สำคัญมาก ต้องดูอาการอีกที แต่พอดีมีของจำเป็นต้องใช้ ฉันเลยแวะกลับมาเอา ประเดี๋ยวจะกลับไปโรงพยาบาลอีก หรือคะ คุณนัตสึเมะทำใจดีๆไว้นะคะ อีกไม่นานฉันคงได้ไปเยี่ยม ดูแลสุขภาพด้วย ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ทาเอโกะวางหูโทรศัพท์แล้วอึ้ง ยืนค้างอยู่ตรงนั้น เธอพลันนึกอะไรขึ้นได้อีก จึงโทรไปที่บาร์เรดฟลาวเวอร์ย่านกินซา เพื่อบอกว่าวันนี้ตัวเองจะลาหยุดเพราะไม่ค่อยสบาย ตกเย็นเธอได้รับจดหมายจากโคโซโดยไม่คาดคิด ทาเอโกะหวั่นใจ เปิดจดหมายด้วยมือสั่นเทา ในนั้นเขียนข้อความแสดงน้ำใจต่อคิมิโกะอย่างอบอุ่นอ่อนโยน ร้านอาหารของคุณมิซึเอะที่ฉันเคยเล่าให้ฟังเมื่อวันก่อนนั้น เป็นอันต้องยกเลิกไป แต่ทางคุณอิวาสกิบอกจะเป็นคนรับเลี้ยงดูหนูคิเมโกะแทนเอง คุณโอชิเงะก็เป็นห่วงพวกเธอเหมือนกัน เลยอยากให้รีบพาหนูคิมิโกะไปฝากไว้โดยเร็ว คุณฮอนโดจิโยคิจิ สามีใหม่ของคุณมิซึเอะก็กำลังจะเข้าร่วมกลุ่มธุรกิจของอิวาสกิด้วย สองสามีภรรยานั้นคงเป็นที่ปรึกษาให้เธอได้ อย่างไรเสียเราก็ไม่ควรให้หนูคิมิโกะอยู่ใกล้คนพรรค์นั้น ฉันเลยคิดว่าน่าจะรีบพาหนูคิมิโกะไปฝากคุณอิวาสกิให้เร็วที่สุด จึงเขียนจดหมายเล่ารายละเอียด และเขียนที่อยู่ของกลุ่มธุรกิจอิวาสกิไว้ พร้อมกับแนบจดหมายแนะนำตัวมาด้วย ขณะอ่านจดหมายน้ำตาของทาเอโกะร่วงพูจากตาทั้งสองราวกับน้ำตก พออ่านจบทาเอโกะซบหน้าลงบนเสื่อตาตามิแล้วเอาแต่ร้องห่มร้องไห้พักใหญ่ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชาย ฉันจะไม่ลืมพระคุณนี้ไปจนวันตาย ทาเอโกะร้องไห้อยู่ชั่วครู่ จากนั้นก็เขียนจดหมายฉบับหนึ่ง ขณะเธอกำลังรวบรวมจัดของใช้ส่วนตัวของคิมิโกะลงกล่อง คิมิโกะก็กลับมาจากโรงเรียนพอดี หลังจากแม่ลูกนั่งหันหน้าเข้าหากัน เพื่อกินอาหารค่ำอันเงียบเหงาเสร็จ คิมิโกะ จากนี้ไปแม่อยากให้หนูไปอยู่ที่อื่นนะลูก คุณแม่จะให้หนูไปไหนหรือคะ สีหน้าไม่ธรรมดาของทาเอโกะทำให้แววตาของคิมิโกะหม่นลง เธอยังอยู่มัธยมปีที่3ถึงจะยังไม่โตเป็นสาว แต่ความงามคล้ายแม่ก็มีมากพอจะกระตุ้นตัณหาของผู้ชายอย่างทะมงได้ แม่อยากให้ลูกนำจดหมายฉบับนี้ไปตามที่อยู่ที่จ่าหน้าไว้ แม่อยากให้หนูไปอยู่กับเขาสักพักหนึ่ง ค่ะ คิมิโกะเบิ่งตากว้างด้วยความตกใจ แล้วแม่ล่ะคะ แม่ก็จะไปหาหนูจ้ะ แต่ต้องจัดการบ้านหลังนี้ก่อน หนูควรรีบไป รีบไปตอนนี้เลย คิมิโกะร้องไห้งอแง เพราะไม่อยากห่างจากแม่ ทาเอโกะจึงต้องคอยปลอบประโลมจนคิมิโกะยอม จากนั้นไม่นานทั้งสองก็พากันมุ่งหน้าไปสถานีเคียวโด แม่ต้องรีบตามมาเร็วๆนะคะ จ้า จ้า แน่นอน รักษาสุขภาพด้วยนะ เป็นเด็กดีกับทุกคนนะจ๊ะ ทาเอโกะกั้นน้ำตาเต็มที่ไม่ให้ลูกสาวเห็นตัวเองร้องไห้ แต่พอยกมือขึ้นโบกลารถไฟที่เคลื่อนออกไป ตาเธอก็พร่ามัวจนต้องใช้ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาในที่สุด เห็นว่าไม่สบาย เป็นอะไรหรือ ทมงมาหาราว2 ทุ่ม โดยบอกว่าเขารู้เรื่องเพราะโทรศัพท์ไปถามที่ร้านเรดฟลาวเวอร์ทมงมองหน้าทาเอโกะอย่างสงสัย ค่ะ รู้สึกปวดหัวจี๊ดๆ เพราะอากาศหรือเปล่า แล้วคงจะเหนื่อยจากเมื่อวันก่อนด้วยละสิ ไม่เห็นคิมิโกะเลย ไปไหนเหรอ แกไปบ้านเพื่อนค่ะ บอกว่าใกล้สอบแล้ว ขอไปอยู่ค้างติวหนังสือ งานศพทำให้แกหยุดเรียนไปหลายวัน อ๋อ เหรอ ทมงไม่ได้เอะใจ คืนนี้เราก็อยู่กันแค่2 ต่อ 2ละสิ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า พอได้ยินเสียงหัวเราะเย้ยหยันของทมงแล้วทาเอโกะรู้สึกขยะแขยง ชวนสะอิดสะเอียน คุณคะ ทางอากาสกะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็เรียบร้อย พอได้เงินประกัน แถมยังมีเงินบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาอีกเยอะด้วย คุณมิซึเอะเป็นไงบ้างคะ เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากเกิดไฟไหม้ ลูกศิษย์ฮอนดะมาที่นี่เพื่อถามหามิซึเอะทาเอโกะจึงพอทราบเรื่องราวคร่าวๆ หนำซ้ำในจดหมายของโคโซเมื่อครู่ก็ยังเล่าว่ามิซึเอะไปอยู่กับชายคนใหม่แล้ว เธอจึงเข้าใจชัดเจน แต่ทมงแซงไม่รู้เรื่อง ฉันให้หล่อนไปอยู่กับสาวกคนหนึ่งสักระยะ จนกว่าจะจัดการบ้านอากาสกะได้แล้ว ระหว่างนี้ฉันจะพักที่นี่ไปก่อนได้ไหม ค่ะ เชิญค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่างั้นเหรอ เอาเข้านอนกันเถอะ ตั้งแต่คืนไฟไหม้ ฉันยังไม่ได้หลับเต็มตาเลย ค่ะ ที่นอนปูไว้แล้ว เชิญคุณก่อนเถอะค่ะ ประเดี๋ยวฉันกลับมา งั้นเหรอ ถ้ามงเหลือผู้หญิงเพียงคนเดียว คือทาเอโกะ เขาจึงต้องยึดเธอเอาไว้ให้แน่น ทมงเปลืองเสื้อผ้าออก ขณะเอนล่างอวบอ้วนลงนอน ทาเอโกะก็เข้ามาด้วยสีหน้าทะมึงทึง คุณคะ ทาเอโกะพยายามยืนตัวคร่อมหน้าทมงที่กำลังนอนหงาย กางเกงฮากามะเลอะเป็นดวงดวงนั่นใช่เลือดหรือเปล่า อะไรนะ ทำกับคุณโคโซได้ถึงขนาดนั้น เป็นฝีมือคุณละสินะ ทาเอโกะ ทมงเห็นสีหน้าที่ไม่ธรรมดาของทาเอโกะจึงลนลานจะลุกขึ้น แต่ทาเอโกะใช้มือซ้ายรวบคอทมงไว้ มือขวาถือขวดปากกว้างจับพลิกคว่ำเทของเหลวเหนียวหนืดลงบนหน้าของทมง โอ้ยทมงส่งเสียงร้องลั่นโหยหวน ดิ้นพรวดพราดด้วยความทรมานทาเอโกะจิกผมยาวของทมงกระชากให้เงยหน้าขึ้นแล้วราดของในขวดจนหมดด้วยความเครียดแค้นและคำสาปแช่งก่อนจะหนีออกจากบ้านมาทาเอโกะทิ้งทมงไว้เบื้องหลังให้ดิ้นทุรนทุรายในขุมนรกหฤโหดแล้ววิ่งออกจากบ้านมาจากนั้นไม่นานเธอก็มาถึงโรงพยาบาลเทนอุนโดแถวโอโตวะเธอไม่กล้าเข้าไปข้างใน ได้แต่เดินวนอยู่หน้าประตูจนนางพยาบาลที่เดินผ่านมาเห็นเข้า เป็นอะไรหรือเปล่าคะ นางพยาบาลทักอย่างอ่อนโยนเมื่อมองเห็นหน้าอันขาวซีดราวกับคนตายของไทเอโกะ ค่ะ ฉันมีคนรู้จักเข้าโรงพยาบาล เขาชื่ออะไรหรือคะ คุณโคโซนักเขียนนิยายชื่อมาซึบาระโคโซค่ะอ๋อห้องคุณโคโซอยู่ตรงโน้นนะคะ นางพยาบาลว่าพางชี้ข้ามกำแพงไปยังหน้าต่างชั้นสองที่มีไฟส่อง แต่ตอนนี้ยังห้ามเยี่ยมอยู่นะคะ อาการเขาเป็นยังไงบ้างคะ เรื่องนั้นฉันไม่ทราบหรอกค่ะแต่มีคนเฝ้าไข้อยู่ด้วยฉันพาไปพบไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะฉันจะลาตรงนี้เลยฝากบอกคนที่เฝ้าไข้คุณโคโซด้วยว่ายามามุระทาเอโกะมาเยี่ยม คุณยามามุระทาเอโกะนะคะได้ค่ะ ทาเอโกะยืนมองนางพยาบาลเดินลับไปแล้วแหงนหน้ามองห้องที่นางพยาบาลชี้เมื่อครู่เธอน้ำตาคลอเบ้าจนมองไม่เห็นแสงไฟลอดจากหน้าต่าง คุณผู้ชายลาก่อนค่ะขอให้โชคดีฉันภาวนาขอให้หายไวๆนะคะ ทาเอโกะพิงกำแพงกลั้นเสียงสะอื้นสักครู่พอรู้สึกว่ามีคนมาจึงรีบผะจากที่นั่นไปขึ้นรถที่ถนนโอโตวะอากาศที่แย่ลงตั้งแต่เมื่อคืนเลวร้ายลงเรื่อยๆทาเอโกะลงรถที่โอซโนมิซึ ฝนตกหนักพอสมควรทาเอโกะเดินท่ามกลางสายฝนวนเวียนไปมา 2-3 รอบบนสะพานโอชโนมิซึ บัดนี้ความว่างเปล่ามืดสนิทก่อตัวอยู่ในใจเธอลมหนาวแห่งฤดูใบไม้ร่วงพัดส่งเสียงหวีดหวิวเปล่าเปลี่ยวท่ามกลางความว่างเปล่านั้นทาเอโกะได้ยินเสียงเสียดแทงหัวใจของสายลมหนาวเธอหยุดยืนอยู่บนสะพานทาเอโกะมองลงไปเบื้องล่างรางรถไฟเปียกฝนส่องแสงแวววาวเห็นฝูงชนบนชานชาลาของสถานีโอชโนมิซึราวกับฉากในประเทศอันไกลโพ้น ทาเอโกะไม่ใส่ใจว่าจะเปียกฝน เธอยืนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นสักครู่ แล้วเดินเอื่อยๆ ตัดสะพานไปยังรั้วฝั่งตรงข้าม เสียงรถไฟเที่ยวคืนกำลังแล่นดังสนั่นจากสะพานซุนโดท่ามกลางสายฝนที่ตกไม่ขาดสาย ไฟหน้าขบวนรถลุกวาวราวกับดวงตาปีศาจขณะที่รถไฟกำลังเคลื่อนใกล้เข้ามาเบื้องล่าง ทันใดนั้นทาเอโกะก็ปีนข้ามรั้ว อันตราย เธอได้ยินเสียงฝีเท้าของคนสองสามคนวิ่งเข้ามาใกล้ดังอยู่เบื้องหลัง คุณโคโซ ทาเอโกะทิ้งเสียงสุดท้ายอันน่าเศร้าไว้กับท้องฟ้าในคืนฝนตก แล้วทิ้งร่างร่วงลงไปบนรางรถไฟ